สวัสดีจ้า สวัสดียามสายๆ บ่ได้ไลฟ์โดนแล้ว จักยากหยังเนาะ บอกบ่ถูก บอกบ่ถูกเลย ไปเรื่อยเปื่อยเลย บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง พ้อหลายมื้อกับมื้อนี้มาพ้อกัน วันที่ 9 เวลาเดิม 10 โมง 11 โมงกว่าละ ได้ไปจัดกับข้าวละ ใส่ให้พอดี แต่งตัวนิดหน่อย ย้านบ่เสร็จ นี่อากาศเย็นนะพี่น้อง เย็นแฮง ใส่เสื้อสองสามชั้นเลย สวัสดีจ้า สวัสดี ที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ยายหรั่งก็บ่ได้ไลฟ์โดนแล้ว มาไลฟ์แต่ละเทื่อก็บ่มีผู้เข้าเบิ่ง ก็เป็นปกติเนาะ บ่ได้ว่าหยังกัน ผู้ใดเข้ามาให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ สวัสดีจ้า สวัสดีแปดคนดู มาให้กำลังใจยายหรั่งแปดคนแล้ว ใจหลายๆ 10 คนแล้วค่ะ 10 คนดูนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาแล้วกดไลค์ข้อยแหน่เด้อ กดไลค์ข้อยจักหน่อยแหน่ พอมีแฮง พอมีแฮงค่ะ พอมีแฮง ขอบคุณหลายๆ หรั่งบ่ได้ไลฟ์โดนแล้ว จนว่าสิตัดถิ่มละ โอ้ 12 คนดู ดูมาเรื่อยๆ ดูมาเรื่อยๆ หลั่งไหลมาเหมือนน้ำเลย สวัสดีจ้า อ่านบ่ออกหรอกเนาะ อ่านไม่ออกนะคะ ขอโทษด้วย อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ อ่านบ่ออกอีหลี โอ้ ไหล หลั่งไหลมาปานน้ำปานท่าเลยพี่น้อง 18 คนเบิ่งละ 18 คนดูแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ กดไลค์ให้พร้อม สุดยอด สุดยอด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีมีแฮง ทางพุ้นเจ้าหนาวบ่ หนาวคือข้อยบ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ชื่อหยังนี่ พารำไพ ยายทำอะไรครับ ยายทำงานจ้ะ พับผ้า พับผ้าให้พนักงาน เป็นแม่บ้านนะจ๊ะ เป็นแม่บ้านพับผ้า สวัสดีจ้า ยายสวัสดีครับ สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจยาย เฮ็ดงานหนาวๆ ป๊าด น้ำใจหลั่งไหลปานน้ำเลย 24 คนดูแล้วค่ะ กดไลค์ให้พร้อม สุดยอด สุดยอด กดไลค์ให้ทุกคนเลย ยายสวัสดีครับ สวัสดีจ้า น้ำใจหลั่งไหลปานน้ำปานท่า หลั่งมา หลั่งมาเทมาเลย ก็คิดฮอดทุกคนอยู่ว่าสิไลฟ์ก็บ่มีเวลาเนาะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดงานนั้นงานนี้บ่มีเวลาฮอดจับโทรศัพท์ ก็อย่าว่ากันเด้อ ห่างๆเหินแหน่ สิมีบ้างบ่มีบ้าง <laughs> บ่สม่ำเสมอคนเฮ็ดงานเนาะ มื้อใดงานน้อยงานหลายแล้วแต่เพิ่นสั่ง บางเทื่อมีงานเพิ่ม ก็ต้องเฮ็ดเพิ่ม 20 คนดูแล้ว น้ำใจทุกคนเนาะค่ะเนาะ หลั่งมาหลั่งไหลปานน้ำเลย เข้ามาให้กำลังใจยาย ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ยายแหน่เด้อ กดไลค์ กดไลค์ให้แหน่เด้อ กำลังใจยาย กดไลค์ให้ยายด้วย เน็ตยายบ่ค่อยเสถียร มันบ่ค่อยดี ยายก็บ่ค่อยได้ไลฟ์ปานใด ก็สิพยายามเนาะ พยายามบ่ขาด แต่บางเทื่อมีธุระมันก็ต้องขาด เข้าใจกันมั่ง เข้าใจกันด้วยเด้อ มาลองกันฟัง ส่วนยายเล่นอันนั้นอีกละ ส่วนยายเล่นเกมอีกละ ยายเล่นบ่เป็น ส่วนใดยายก็เล่นบ่เป็น ยายเฮ็ดเป็นแต่งาน เล่นเกมบ่เป็นจ้า เป็นแต่แนวนี่ล่ะ นี่นะ งานอยู่นี่ เล่นเกมจะได้เนาะ บ่แม่นเด็กน้อย ชวนยายเล่นอีก <laughs> สิเป็นอยู่บ่ เล่นบ่เป็นดอกจ้า ไปข้างหน้าเลยจ้า คันชวนเล่นอีก ยายบ่ไปนำดอก เล่นบ่เป็นเลย บ่เคยเล่นเลย แล้วก็บ่อยากเล่นพร้อม ยายสิพับผ้าแล้วก็สิไปจัดกับข้าว งานยายเยอะแยะ มัวแต่มาเล่นเกมมันสิแล้วบ่เนาะ มาลองกันฟัง มาก็ได้ มาเฮ็ดงานนำยายนี่ ลองกันบ่ บ่เฮ็ดงานแข่งกับยายมา สิฟ้าวพับผ้าไปจัดกับข้าว มาเฮ็ดงานแข่งกับยายว่าซั่น ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ มาให้กำลังใจยายหรั่ง ครั้งที่ยายหรั่งไลฟ์ ไลฟ์สดเมื่อไหร่ก็เข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ก็ดีใจเนาะ เพื่อนๆ เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆ ชวนยายเล่นเกมว่าซั่น มันแม่นบ่น่ะ ยายต้องเฮ็ดงาน เล่นนำเจ้าบ่ได้ดอก ยายต้องเฮ็ดงาน ชวนยายไปทำงาน ไหนเงินดีๆ อะ ยายเอาผ้าไปใส่ล็อกเกอร์เงินเพิ่นก่อนเด้อ เดี๋ยวจะไปจัดกับข้าวแล้วจ้า